ปู่ไหวเคยเห็นบ่ เคยเห็นเทวดาบ่ แวบๆอยู่บ่ ฮะ นั่นเห็นว่านั่นสู้ผู้เฒ่าก็บ่ได้ เฮ้ย <laughs> ผู้เฒ่าเคยเห็นเด้ แวบอยู่ดิ แต่อวยปุ๊บเลยได้ล่ะ <laughs> มาจังสี่เด้สันมาตั้งข้างมันวะ เด้ จ้องได้บาดนี้ บ่ต้องจ้องหังเห็นชัดเด้อเสยเลยย่างไปเลย อืมทั้งหลาย เฮาเห็นบ่หัวซ่ามันอย่าสนใจตัวละคร อย่าไปอย่าไปสนใจ ละครตัวนั้นออกมานะ ทั้งเต็มเลยล่ะบาดนี้เต็มข้างทางเฮาเลยล่ะ ตอนนมมือสาบลาบอยู่ได้บาดนี่ เออ เป็นคือคนใส่สูทขาวธรรมดานี่ดอก บ่ได้ใส่อันชฎา คือในหนังเด้ แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ผู้ไหว นั่นเห็นโอ้ยกูอยากอายเด้เถอะหนุ่มๆนี่ <laughs> สู่ผู้เฒ่าก็บ่ได้ เออแม่นเบิดละอยู่ในนี่ก็เลยด่าเทียบเบิดละบาดนี่พวกพระน้อยเณรหนุ่มนี่ก็เลยเนาะ เคยเห็นหยังหาสุนี่ <laughs> สู่ผู้เฒ่าหากบวชได้บ่บาดนี้ รสหวาน ทานง่าย แซ่บ แสงเพิ่นก็เคยเห็น ขาวนวลมาก บ่ต้องงวกเบิ่งเด้ออยู่ซื่อโลด เดี๋ยวก็ขาวนวลมา เดี๋ยวก็เขียว ลื่นตา บ่ได้แสบตาเด้ นั่นแหละ เห็นซื่อๆอย่าไปคิดว่ามันคือหยังกะสร้าง เออโตเฮาน่ะให้รู้สึกโตอย่างเดียว เออ เดินก็เดินอยู่ในอุณาโลมได้แล้วล่ะ อีหยังมากกะสร้างอย่าไปงวกเบิ่งมันอย่าไปสะออนมัน อยู่ในความรู้สึกในตัวนี้อย่างเดียวโลด ย่างไปกลับไปกลับมากลับมากลับไปอยู่นั่นแหละ มันสิเกิดขึ้นมากมายปานใดก็สร้างบ่ต้องไปสนใจ ทั้งชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นจ้ะ จังซั่นแหละ เฮามีหน้าที่รู้สึกตัวอย่างเดียว เอาพระผู้เฒ่าแล้วหากบวชเด่น เออพวก บวชหลายๆนี่เป็นจั่งใดมีโคลานี่แล้วกันเลย <laughs> มีโคลา หาเก็บเห็ดหูหนูกิน <laughs> รู้จักว่าตาสินมีโคลา นี่มีโคลานี่คือคือ <laughs> มื้อหนึ่งนั่งฟันพื้นปอกบอกอยู่บักสมชายบักฮานั่น กำลังว่าที่เฮาก็เฮาก็คิดว่ามีโคลาอยู่ดอกแต่คิดซื้อมันบ่ออกนะว่า หน้ามีโคลามันมาใส่พอดีพอดี คือหยังนอสมชายมีโคลาครับว่าซั่น <laughs> เออว่ะ นั่นแหละ ถ้าเฮาวางจิตเป็นบ่ได้โดนเด้ของพวกนี้จักบ่ล่ะ ผู้ไว้เราบ่มีความรู้หลาย อ่านหนังสือบ่ออก เออบ่ได้บ่ค่อยฟังธรรมพร้อม บ่ค่อยอันหยังดอก แต่ว่ามาเราน้อมจิตใส่เลยนี่ปึ๊บเราเฮ็ดตามนี่เหมือนกับคนบ่จักหยังแม่บอกอิหยังเฮ็ดอันนั้นแหมเข้าใจบ่ล่ะ เออบอกจังไดก็เฮ็ดไปตามเฮ็ดโลดตามนั้นโลดนะคนซื่อ เออต้องซื่อบื้อพร้อมเข้าใจบ่บ่แม่นบ่แม่นทำท่าแกล้งชื่อแกล้งซื่อเด้ เออแบบซื่อบื้อไปเลยบอกเฮ็ดจังซี่เด้อเฮ็ดจังซี่เด้อครับแล้วเฮ็ดโลด นั่นแหละได้ผลเข้าใจบ่ล่ะนั่นแหละบริสุทธิ์ ได้ผลเด้พวกนี้ พวกอ่านหลายๆเนี่ยโอ้ย <laughs> ข้าตะเทียบเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยพูด เออปัจจุบันยังบ่ได้รู้เด้ ขนาดอยู่ต่อหน้าหลวงพ่อนี่เทศอยู่เดี๋ยวนี้พูดมันไปคิดหาผู้อื่นพูดจักบ่ล่ะเฮาอยู่ต่อหน้ามันแท้ๆเว้าอยู่ต่อหน้าแท้ๆยังบ่น้อมตามเฮาแหม พูดไปเทียบองค์นั้นเว้าองค์นี้เว้าสำนักนั้นเว้าสำนักนี้เว้าพูดน่ะอีธรรมดาบ่ เออ ขนาดนั้นเด้ เออนั่นแหละเพราะความจำมันหลายพวกนั้น ส่วนผู้ไหวแล้วบ่ได้รู้จักหยังเด้ เออเอานำที่เฮาเว้านี่โลดเด้ มันจังซั่นโอ้มันแม่นนะจังซั่นแล้ว คือยอมรับเข้าใจว่าเพิ่นยอมรับตัวเพิ่นเองเด้อืมแม่นความเพิ่นแม่นความเพิ่นหมายถึงประสบการณ์เพิ่นเองว่าแม่นความเพิ่นนี่ ชีวิตของเพิ่นเป็นแบบนั้นแล้วเพิ่นบ่ฮู้ตัวว่าเพิ่นเป็นหยังบัดเฮาเว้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 าเพิ่นก็ยอมรับนั่นเอิ้นว่ายอมรับ ยอมรับความจริงในประสบการณ์จริงในชีวิตจริงของเจ้าของเองเป็นละก็ละเพิ่นจริงก็จริงเพิ่นบ่ได้บ่ได้กินกับอันนี้อันนี้เป็นผู้เว้าซื่อๆเด้ นั่นแหละ มันก็บ่หาแต่อิหยังดอก ก็เอาตัวรอดได้แล้วเข้าใจบ่ล่ะแต่ปะซ้ำนั่นล่ะ มันขึ้นไปเอาเองดอก สิบรรลุหยังบ่บรรลุหยังก็ช่างมัน เหลือแต่ว่าอย่างวก อย่างวกแล้วบัดนี้ไว้จื้อได้บ่ เห็นหยังก็สร้างบ่ต้องไปสนใจมัน อย่างวกเบิ่งแบบนี้ จะไปนั่งซึ่งถ้าเบิ่งกับมันจะไปยืนซึ่งถ้าเบิ่งพร้อม บ่ต้องเอาน้ำมาคิดพร้อม ลมนี่กับอุณาโลมพออย่างเดียว นอนอยู่กับหลับไปเลยกับลมนี่เข้าใจว่าล่ะ หรืออุณาโลมนี่ไปเลยเฮ็ดอยู่แค่นี้เฮ็ดไปจนตายผลบ่ได้เกิดอีกก็แล้วกันหน้าเข้าใจบ่ล่ะ เออเฮาตายไปในลมน่ะจบเลย